สวัสดีครับผมพบกันเสาร์วันอาทิตย์ครับผม กับพรานตุ้ยครับชีวิตง่ายๆสไตล์เขยเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม มื้อนี้ลองย่างออกมาหามิ้มเบิ่งครับ ว่ามันสิมีหัวน้ำบ่แล้วก็ว่าสิมาลองเบิ่งครับว่ามันพอมีบ่ แต่ความโชคดีของผมคือ มาเห็นแล้วครับ แต่ที่สำคัญ หม้องนี้คือผม ได้ไปเทื่อท่านจำบ่ผิดน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมหามิ้มช่วง เดือนว่างหันนะครับผม นี่ครับมาอยู่ต้นนี้แหละครับ วันนี้ผมยังมารอหาเบิงอยู่คือเก่าอีกครับนี่ ห้างใหม่เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิงครับ ใส่ไม้เหย้า คือเก่าครับนี่ต่อขึ้นไป แล้วก็จังสิขึ้นไปบ่สูงหรอกครับต้นนี้ นั่นครับพี่น้อง อยู่หม่องเก่าที่คลิปที่แล้วเลยครับ เดี๋ยวผมต้องล่มควันก่อนแล้วก็จังขึ้นไปครับบ่สูงหรอกครับอยู่ไกลทางคือเก่า อาจจะมีเสียงรถแล่นผ่าน ในเด้อครับผมรบกวนหน่อยนึง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงกันครับผมไปเลยครับ นี่ ต้นไม้ต้นนี้แหละครับ นี่ครับผม ถางออกแล้ว นี่ครับ ตรงหัวน้ำที่แล้วครับ สวยงามเลยครับข้างนี้ อย่าตัดลงไปเบื้องข้างล่างดีกว่าครับผม ไปเลยครับ อย่าตัดคอนครับ เอาลงมาแล้วครับพี่น้อง ใส่ นี่ให้เบิ้งครับ เบิ้งหัวน้ำที่ละครับ อันนี้มิมเดือน6 มิถุนาแต่เดือนไหนเนี่ยมันเดือน7หรือเดือน8ครับผมบ่แน่ใจ หัวน้ำเบิ้งหัวน้ำที่ละครับสวดจมกลุ่มเต็มเลยครับนี่ สวยๆเลยครับ คันมันอยู่น้ำเครือน้ำสีก็ หัวน้ำเต็มดีครับ เต็มขั้นผมใส่ตะกร้าลงมานะครับ นี่ครับใส่ตะกร้าปล่อยลงมามันก็ รักษาได้ดี ติดแต่ว่าหมดแดงครับต้นนี้ เดี๋ยวไปหาเบิ้งห้างใหม่อีกครับผม ว่าสิพอมีอีกจักห้างบ่นะครับพอได้เก็บหัวน้ำไว้นะครับผม ไปเลยครับติดตามเบิ้งครับคันบ่มีจังไดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ แต่คันมีก็ เดี๋ยวต่อคลิปให้ครับผม ไปครับผม ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมย่างเอาห้างนั้นมาผมย่าง ออกมาเบิ่งใกล้ๆกันเนี่ยครับประมาณจัก10 ก้าว อยู่ไกลทาง พอฮังหน่อยฮังหนึ่งครับส่ำฝ่ามือนี่แหละแต่หัวน้ำเต็มครับผม นี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับต่อหน้าผมนี่ คือเก่าครับ ไม่ต่อ นี่แหละครับ เน้นควัน บางคนก็บอกว่าใส่ธูปใส่หยังก็แล้วแต่ถนัดไผถนัดมันเนาะครับผมแต่ที่สำคัญเราต้องเบิ่งไฟดีๆนะครับผม ไปเลยครับ ไปเบิ่ง ฮังที่สองของเฮามื้อนี้ มันแล้วครับ นั่นครับพี่น้อง เห็นบ่ครับกลางจอ จุดไฟลงควันก่อนครับแป๊บนึง ถนัดไผถนัดมันเด้อครับผม ไปที่ใส่ถูกก็ใส่ไป ครับลมควันก่อน ลมควันแล้วครับ ลมพัดใส่พอดี นี่ ลมพัดใส่พอดี โอ้ยใส่ห้างสิห่างละมั้งครับนี่ เดี๋ยวผมขอตัดทางมาเด้อครับผมแต่จังเอาลงมาเบิ่งข้างล่างครับเพราะมัน อยาก สุดเอื้อมครับผม อย่าลงมาเบิ่งข้างล่างเลยครับผม เอาลงมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สีเหลืองหัวน้ำเต็มนี่นะครับแต่ห้าง ถอดเบิดแล้วครับนี่ใส่บ่ได้แล้ว มาเลยครับวันนี้บ่คิดว่าสิได้นะครับเราหัวน้ำเต็มๆนะครับผม นี่เป็นห้างที่สองของมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไปลองหาเบิ่งอีกครับผม อันเทียมันได้อีกเพิ่มกันเนาะครับผม กันบ่ได้กะจังไดกะขอลาไปก่อนเลยครับผม <laughs> จบคลิปแค่นี้เลยครับผมกันมีกะติดต่อให้คือเก่าแหละครับผม ไปครับ ครับพี่น้อง ขี่รถมาอีกหน่อยนึงมาพอห้างที่สามครับอยู่เทิงต้นไข่ ข้างหลังผมนี่ครับ บ่สูงหรอกครับ นี่ไม้ยาวคือเก่าอย่าต่อขึ้นไปครับ เอาตะกร้าขึ้นไปนำนะครับผมกิ่งมันหลายครับเดี๋ยว คันเบาตะกร้าขึ้นไปมันเสีย โดนหัวน้ำหวานนะครับ หัวน้ำเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายให้เบิ่งข้างเทิงครับ เพราะว่าให้เบิ่งตอนนี้ก็จังสิบ่เห็นครับ ใบไม้มันหนา นะครับ โชคดีมากเลยครับมื้อนี้มันหมานไปครับไปพอกันข้างเทิง นี่ครับผม ขึ้นมาหอดทางแล้ว โอ้หัวน้ำเต็มดีนะครับ สวยงาม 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 จะตัดลงไปเบิ่งข้างล่างครับผม สวยงามครับผมห้างนี้ อยู่ บ่สูงหรอกครับแต่กิ่งไอ้ มันหลายนะครับผม นี่ ลมควันไว้ครับ <laughs> เดี๋ยวตัดลงข้างล่างตัดลงแล้วไปเบิ่งข้างล่างครับผม เดี๋ยวแม่มันสีเศร้าเมาก่อนนะครับผม ลงมาแล้วครับ ฮังที่3ของมื้อนี้ครับ สวยๆเลยครับนี่หัวน้ำเต็มครับผมหมานเลยมื้อนี้หมานคัก บ่คิดว่าสิได้ พอ3ฮังเลยครับนี่ออกมาหาในเลนครับผม และอีกอย่างหนึ่งฝนมันหยุดตกไป2มื้อครับก็เลยลองออกมาหาเบิ่ง บ่ผิดหวังครับผม รังที่3ครับ สวยๆเลย ถ้ามักคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับผมเนี่ยเด้อครับ ชีวิตง่ายสไตล์เขยเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม YouTube นะครับ Facebook กับประสิทธิ์ราศีครับผมภาษาอังกฤษเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้หาที่พ่อแค่นี้ครับ3ฮัง กับเวลา1ชั่วโมงครับ ไว้พอกันคลิปหน้าครับผมอยู่ดีมีแห้งสู่หูสุขคนเด้อครับผม พอแล้วมันหมานครับผมสวัสดีครับ